ขอบคุณมากครับคุณน้องแตงกวา สวัสดีครับพบกับผมป๋าแหงมและทีมงานที่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อย ตอนนี้ผมมาจู่โจมที่อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมครับ
Okay.
ที่ลานกิจกรรมโรงแรมเวลจังหวัดนครปฐมสมาคมรถบรรทุกภาคตะวันตก จัดการประชุมสามัญประจำปี และจัดงานครบรอบ สี่สิบเก้า ปีการจัดตั้งสมาคมอย่างยิ่งใหญ่ นายพิรพันธ์สารีรัฐวิภาค รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานเป็นประธาน และได้กล่าวชื่นชมยินดีกับสมาชิกสมาคมที่สามารถรวมกลุ่มกันทำกิจกรรมเพื่อประโยชน์ต่อสมาคมและส่วนรวมอย่างต่อเนื่องถึง สี่สิบเก้า ปี และบอกว่าหากมีอะไรจะชี้แนะให้รัฐบาลช่วยเหลือปรับปรุงแก้ไขให้บอกมาครับ พันโทด็อกเตอร์สินทบแก้วพิจิตรนายกสมาคมรถบรรทุกภาคตะวันตกกล่าวว่าอีกไม่กี่ปีข้างหน้าเชื่อมั่นว่าความร่วมมือของบริษัทยานยนต์รวมไปถึงการสนับสนุนด้วยดีจากภาครัฐและภาคเอกชนจะนำไทยก้าวสู่ความเป็นผู้นำในธุรกิจขนส่งในอนาคตครับ